นะครับ MBA สิบห้า มีคำว่าอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างครับ เป็นอะไรครับ อ่า CSR ใครได้ A เอ่อ marketing บ้างครับ ใครได้ A บ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการอาสาพาน้องสุขนะคะที่ทำให้พวกเราชาว MBA สิบหก ได้เป็นส่วนร่วม เออถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆแต่ว่าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ขอบคุณมากค่ะ
พี่ๆ MBA สิบห้า ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับการช่วยสังคม ก็ผมก็ประทับใจกับโครงการนี้มากนะครับ ก็เลยเหมาเลยสี่ใบสี่สี นะครับ ก็ คิดว่าปีหน้าน่าจะลงเรียนวิชานี้แล้วก็จะทำกิจกรรมนี้ให้เหมือนพี่ๆนะครับขอบคุณครับ